มึงไปเกลียดมันได้ยังไง
มึงดูดิวันไหนก็ไม่ไปอยู่
ไปอยู่
วันเกิดกูไปอยู่ตรงมันพอดีเลย
อยู่ตรงไหนวะ
ชิบหายแล้วกูจะกล้าจัดไหมเนี่ย
มึงก็เอาปฏิทินวันอื่นสิ
มันก็อยู่ของมันเนี่ยมายุ่งทำไม
แล้ววันเกิดกูไปตรงกับวันโกนมันพอดีเลย วันพระไง
ฮะมึงนี่
ก่อนวันโกน
ใช่
มึงอย่าให้เขาจับได้ด้วยมึงโกนอะ ทีหลังก็แว็กเอา
นู่น
เลวชาติ เลวมากพวกมึงเนี่ย
อะไรนะ
เอายังไงน้องเอายังไงน้อง
ครับ
ทั้งหมด แถว ตรง
เอ้ย
ฮะ
ไม่ใช่แถวตรงแล้วเนี่ยน่ะ
เอาแถวอะไรล่ะคะพี่
นี่มันแถวบวมแล้ว
จะไม่ให้บวมได้ไงอะ
มันต้องจะ มันปูดออกมา
จะไม่บวมได้ไงล่ะพี่
อะไร
ก็ดูดิไฟมันร้อนมันอังเนี่ย มันบวม
อะไรของมึงวะ
ไฟอะพี่ไฟอะพี่
หมายถึงชุดไง
หมายถึงชุดเนี่ยมันอังเนี่ยมันบวมไง
อ๋อ
มึงนี่
มึงไม่ร้อนยังไงแล้ว
กินปลาเยอะๆนะเราเนี่ย
ทั้งหมด แถว ตรง ขวา หัน
อ้าว
มึงก็หันมาทั้งตัวนั่นแหละ
ไม่ถูกเหรอพี่
ไม่ถูก
อ่านหันทั้งตัวก็ได้
เร็วๆจิบหายพายุฝนจะเข้า
ไม่ตกไม่ตกลมมันเย็น
อันหนึ่งสองสาม
พ่อ
หน้าเดินไป
เฮ้ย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  มึงมาหาไส้เดือนแดกไงเนี่ย
พี่เขาถูกไหมเนี่ย
อะ อะไร
ถูกไหม
มึงพูด เอาหน้าเท้าเดิน
ก็ไม่บอกอ่ะก็เห็นบอกหน้าเดินหน้าเดินไม่บอกหน้าเท้าเดิน
เออ
ทำไม
หน้า เดิน
ไปไป
กว่าจะไปได้นะ พวกเด็กข้างบ้าน
เดือนมกราคมพามีนาเมษาพฤษภามิถุนา เดือนเป็น
อะไรเพคะ
ลิเกลืมก่อนลิเกลืมก่อนก็มาเข้าไปก่อน ลองลิเกตอนลิเกติ้งต้องลิเกบ้าบอพ่อขายเก้าอี้ นี่นั่นแน่แม่ขายข้าวเหนียวกลางคืนเล่นไพ่แม่
เอ้ย
ให้เดินให้ตายทำไมต้องไปทักมัน ให้มันไป
พี่พี่พี่
อะไร
พี่ขาไปนู่นนะพี่
เฮ้ย
ไม่ทักเลยไม่งั้นแล้วนู่นอะ
งามไส้เดินเป็นนกกระยางเลย อะไรของมึงเนี่ย
ที่ผายว่ากูจังเลย
ทำไม
แม่กูเล่นไพ่อย่างนั้น แม่มึงไอ้ควรก็มาเล่นไพ่ของแม่กูแหละ เวน
ไม่ได้เล่นเขาเรียนคณิต
อ๋อเรียนคณิตคิดเลขคิดในใจ
เลขแล้วมึงมาอยู่ทำไมเนี่ย
อ๋อ โหตายแล้วพี่
มึงอยู่ทำไมเพื่อนมึงไปหมดแล้ว
เพื่อน หนูไปหมดแล้วเหรอ ตาย
ไม่เชื่อมึงหันไปดูสิ
ฮะ
เบาไป
โอ้โห
เบาไปจังหวะไม่ได้
จังหวะไม่ได้เหรอ
ลิเกต้องให้มันจริงจังหน่อยหันปั๊บฮะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เพื่อนมึงไปหมดแล้ว
ฮะ
เหมือนมึงหลบหมัดใครเนี่ย
พี่หนูเรียนเว้ย
หลบหมัดเป็นปลาเกียวเลย
ก็ไปหมดแล้วอ่ะพี่
ไปหมดแล้ว
โห นั่งของผมหน่อยสิพี่
ทำไมอ่ะ
โอรสโผล่แล้ว
มันเห็นมังสุมาเขาแล้ว ดูสิ
พ่อมังสุมา
เข้าไปลูกดอกคูณ
ดอกคูณเหรอนะ ไม่ทำไมกูเห็นแค่ดอกเข็ม
ปากดีนะจะเพิ่งตาย
ไม่พี่เอามาไหว้ครูไงไหว้พระแก่ไม่ใช่เหรอ
กูแทงตายเลยมึงแทงตายเลย
โอ๊ยหนูอยากโดนแทงหนูอยากโดนแทง
มันหามัจจุราชจีเบล
พ่อ
มันรู้จักแล้วอะ
ยังไงอะไปดิ
ไปได้แล้วไปเถอะไป
ไปที่พ่อ
ไปไหน
เอากลับบ้านไง
เอ็งกลับไปเลยพ่ออยู่นี่ก่อน
หนูกลับไม่ถูกหนูต้องให้พ่อไปส่งหนู
พ่ออยู่ราชการก่อนเอ็งกลับไป
พ่อ
ฮะ
ไม่เอานี่ถามอะไรอย่างได้ไหมอะ
เอาดิ
เมียแก
ทำไมอ่ะ
อยู่ไหนอะ
เอาก็แม่เอ็งตายไปแล้วไงจำไม่ได้ไง
ก็ไม่รู้อะ จำหน้าไม่ได้หลายคนจัด
เออตายไปแล้ว
อ๋อตายไปแล้ว
เออ
โอ้ทำไมพ่อไม่คิดจะหาเมียใหม่บ้างเลยไง
โอ้ไม่เอาอะพ่อเคยมีแม่เองตายไปพ่อก็ไม่รู้จะไปหาใคร
เออ